สวัสดีครับพบกับผมสุภาพบุรุษซอยหนึ่งและวันนี้เราจะมาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับชายที่มีชื่อว่าพิษมันกล้ามันแรงอะอยู่ดีๆนะครับเขาก็เชิญผมเข้าห้องพอผมเข้ามาปั๊บเขาก็กดเลยนะครับแล้วก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับสามรุมสอง เริ่มเกมมานะครับพี่โตโร่ของเราก็เดินเข้าไปนะครับแต่ว่าฝั่งตรงข้ามนะครับคิดว่าผมจะจับซานต้ามานะครับเพราะว่าเป็นตัว main ผมแต่ผมเลือกโตโร่มานะครับแทงให้กับแวร์ไฮแล้วอ่านั่นนะครับแล้วตอนนี้มีประเด็นกันเกิดขึ้นครับมาฟอร์เรโตกระโดดเข้ามาสายสามครับมีสองคนหิวเหลือเกินครับแต่ stun ได้สวยเหลือเกินครับพี่โตโร่เราก็แบบฟอร์เรนหิวมากครับเข้ามาได้ถึงครับป้อมและโดนแวร์ไฮยิงสกัดเข้าไปเก็บ first blood ไปได้ครับสำหรับชายขี้ลมของเรา โตโร่กำลังจะกลับบ้านนะแต่เห็นซานต้าจะบินครับโตโร่ก็ไป stun ให้หนึ่งทีครับแต่ซานต้าก็บินได้อยู่ดีครับแล้วจะนี้โตโร่เจ็บเหลือเกินนะและเจ็บมากไปเรื่อยๆเหลือแค่หนึ่งครับแล้วด้วยเราเราหิวเหลือเกินกระโดดเข้ามาได้ถึงครับป้อมและเสียชีวิตกันไปครับแต่มีอีกหนึ่งชีวิตกลับมาแล้วตอนนี้ฟอร์เรนก็บัลลัมอาไปให้เสียชีวิตไปก่อนแต่ว่าด้วยความหิวของวิโรครับก็เสียชีวิตไปด้วยเช่นกัน จังหวะนี้นะครับฟอร์เรนมาเวท buff ฟ้านะครับโตโร่ก็ทำตัวหิวๆน่าอร่อยครับไปยืนหน้าฟอร์เรนทนไม่ไหวครับกับเหยื่อชิ้นอร่อยของเขาครับและกด ulti เข้ามาใส่แต่เหมือนจะไม่โดนครับและแวร์ไฮเข้ามาใส่ครับโตโร่ไม่รอช้าเอา buff ฟ้าคืนไปได้สำเร็จครับ และโตโร่เห็นเหมือนซานต้ากำลังจะบินครับกด stun เข้าไปก่อนครับและซานต้าจะบินได้มาโตโร่กดออกเข้ามาตีใส่หน้าทุบเข้าไปแต่โดนวิโรยกถึงสองไปเรียบร้อยครับแม่ตายโตโร่รอเหยื่อชิ้นอร่อยนะครับพิมพ์ก้าเดินเข้ามาครับเจ้าวันนี้ แหม เหมือนจะล้อมไม่ไหวดุกทีครับแล้วกด skill เข้าไปครับแต่เหมือนจะพลาดแต่แวร์ไฮก็ stun ได้เหมือนกันครับตอนนี้อา ulti ได้สวยงามแล้วกดได้ซื้อเข้าไปแต่ยังรอดครับแวร์ไฮมาเก็บล้านไปได้สวยงามครับจากนี้อ่าต้องถอยมาก่อนครับและซานต้าของเรากำลังจะบวยบินครับและบินเข้ามาครับจากนี้แต่ซานต้าอา ulti บวแบบนี้ก็โดนยิงสวนกลับมาและจังหวะนี้ครับเก็บเอสกันไปหวังที่โตโร่เพิ่งเกิดนะครับตอนนี้อ่าฟอริโดจะเอาแวร์ไฮครับแต่โดนแวร์ไฮยิงสวนกลับไปครับแล้วตอนนี้เขาอยู่อ่าแวร์ไฮแล้วเกินทัศวิโรจน์แล้วก็มา stun ได้สวยครับตอนนี้วิโรจน์พยายามจะเก็บแวร์ไฮแต่เก็บไม่สำเร็จนะครับโตโร่ต้องถอยมาก่อนแล้วกด skill เข้ามาครับตอนนี้มีประเด็นกันเกิดขึ้นหรือไม่ครับหิวแล้วเกินสุดซานต้าของเราครับแต่พูดไปอีกทีครับเขาหิวบ้านครับเขาจะมาตีบ้านให้แตกครับพยายาม stun แต่เหมือนจะไม่โดนแล้วซานต้าของเราจะบวยบินแล้วครับและตอนนี้ยกเข้ามาดูทีครับเจ็บเหลือเกินที่สุดโตโร่กด skill สอกเข้าไปก่อนแล้ว stun ได้สวยงามเก็บไปได้เขาสุดซานต้าแล้วตอนนี้เก็บวิโรไปอีกหนึ่งศพครับทีมฝั่งสีฟ้าต้องบอกตึงจัดเปรี้ยเปรี้ยเลยฮะจังหวะนี้เมื่อได้เปรียบแล้วก็มาเอาจุดที่กันก่อนนะครับโตโร่เห็นแบบนี้ก็ต้องมาล่อฟอร์เรนนะครับเพื่อไม่ให้ไปขัดขวางไฟแวร์ไฮและแวร์ไฮได้มังกรเป็นที่เรียบร้อยครับจังหวะนี้ได้ buff และยิงรัวยิงรัวครับฟอร์เรนก็ฟอร์เรนครับขี้ลุมก็ตาย ตอนนี้ซานต้ากำลังจะบวยบินนะครับกด skill เข้ามาแล้วบินครับตอนนี้โตโร่พลาดเหลือเกินครับที่วิ่งหนีออกไปครับทำให้สมาซานต้าบินไปเก็บแวร์ไฮได้ชาร์จดักกันไปก่อนนะครับมาเคลียร์ creep กันก่อนนะครับโตโร่ต้องบอกว่ามั่นใจมากครับว่าพวกเขาจะไม่ตีบ้านนะครับเพราะว่าพวกเขาต้องการทรมานครับและตอนนี้ฟอร์เรนหิวแล้วครับเข้ามาลำสามลำสี่ถึงป้อมแล้วครับแต่ฉันเป็นโตโร่ฉันจะตายได้ยังไงครับตึกเหลือเกินนะจำดี รอไว้ไฮเกิดนะครับและตอนนี้ไวไฮเกิดมาเป็นที่เรียบร้อยครับมีประเด็นกันเกิดขึ้นหรือไม่ครับอย่างนี้เหมือนจะบวกนะครับแหมแต่ขออนุญาตเคลียร์คลิปกันก่อนนะครับใส่คลิปกันไปฮะตอนนี้ฝั่งตรงข้ามก็เดินเข้ามาครับ แหมมาเช็คพุ่มกันกันครับว่าเขาเอามังกรหรือเปล่านะครับไม่มีครับไม่ให้ฟาร์มฟรีสปอตกันไปก่อนนะฮะทีนี้โตโร่เดินเข้าไปมองซ้ายมองขวาครับ อืมมีประเด็นครับเหมือนจะเอาครับแต่ตอนนี้ครับต้องบอกว่าไปไฮแรงเหลือเกินครับพวกเขาโดนขึ้นดอกครับแต่ซานต้าเข้ามาเออสตาร์ทพุ่มสตาร์ทได้สวยครับและซานต้าไม่มีโอกาสได้บินและล่วงกันไปก่อนนะจังหวะนี้ตัว damage ของทีมฝั่งสีแดงครับเสียชีวิตด้วยครับตอนนี้ก็รุมบุกกันเลยฮะแหมต้องบอกว่าเช็คพุ่มได้ดีจริงครับเสิร์ฟโตโร่ของเราครับตีบ้านตีส่วนก็เชื่อมบนครับแต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้วครับแต่ตัวโรฟิกเกอร์ก็มากด skill หนึ่งและฟิกเกอร์สวนกันไปแต่อาร์ตีแบบเอสคิวครับสวยงามจริงๆฮะเก็บเข้าไปหนึ่งทีแล้วนี้มีประเด็นครับจบบ้านได้หรือเปล่าครับและตีบ้านเก็บเอสกันไปและตีบ้านตีช่องและบ้านแหกแตกขบวนครับสำหรับอ่าคนที่มากันสามคนแต่แพ้คนที่มากันสองคนครับมันช่าง มันช่างแต่พิษมันก้าก็ไม่พอใจครับจะขอแก้มือกันอีกสักเกมครับและตอนนี้ผมได้อยู่กับแบงค์ไก่นะครับคนที่เล่นซันต้าตามเมื่อกี้ครับส่วนคนที่เล่นวาไฮตามเมื่อกี้ที่อยู่ฝั่งผมก็ไปอยู่เทนฝั่งข้างล่างนะครับสลับเทียนกันหน่อย ตัดภาพกันมาครับต้นไม้ของเราเป็นต้นไม้ฟาร์มนะฮะต้องมาฟาร์มป่ากันก่อนครับและผมก็มาเช็คให้ต้นไม้ได้ฟาร์มฟรีนะครับเจอกับอาเอฟสุดเล็กน้อยแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะประเด็นนี้ มาทักทายเพื่อนเก่าอย่างเทนกันหน่อยนะครับปล่อย skill เป็นเล็กน้อยครับแต่เหมือนไม่เจ็บเลยนะฮะมีต้นไม้ของเราเดินเข้ามาชาร์จครับแล้วจังหวะธรรมชาตินี้ครับโดนถ่ายเข้าไปครับแหมเขารอถ่ายต้นไม้ครับต้นไม้เจ็บเหลือเกินครับแต่ตบไม้ออกมาตบไม้อะไรตบมือออกมาครับแล้วนี้เจ็บแล้วเกินกดอันนี้เข้ามาครับแต่ไม่มีใครอยู่วงต้องยกเรื่อง ulti กันไปตอนนี้ก็มาดวลกันที่มาป่านะครับตอนนี้ต้องเก็บไข่ของต้นไม้ของเราครับและมีประเด็นครับซานต้าของเราทำอะไรไม่ได้นะครับต้นไม้กดดีเพื่อดูเลือดสวนกลับมาครับแล้วซานต้ามีสี่แล้วพยายามจะบินครับและบินเข้าไปแต่ซีซีมาเยอะเหลือเกินครับบินได้ก็จริงแต่ damage ไม่พอและต้นไม้เราโดนเก็บ first blood กันไป หนึ่งนัดผ่านไป นัดสองนัดสามค่อยๆผ่านมา แหมตอนนี้ซานต้าโดนยิงตลอดเวลาครับด้วยความหมั่นไส้ของซานต้าครับรอจังหวะแบบนี้ฮะแล้วกด skill สองกด skill หนึ่งบินเข้าไปครับ ulti หลบมาเหมือนกันครับซานต้าบินเจ็บแล้วเกินแต่โดนยิงซุ่มแบบนี้ไม่รอดนะซานต้าของเรา ตอนนี้จะมีประเด็นกันเกิดขึ้นหรือไม่ครับต้นไม้ของเราครับฉายเดี่ยวกันเหลือเกินฮะต้องบอกว่าอ่าทีมนี้ combo ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับต้นไม้กับอ่าซานต้าครับไม่ค่อย combo กันเลยฮะต้นไม้เข้าไปลึกเหลือเกินทางซานต้าทำอะไรไม่ได้นอกจากเคลียร์ creep จังหวะนี้ฮะ และตอนนี้ครับมีประเด็นกันเกิดขึ้นหรือไม่ครับอย่าคงเคลียร์ creep กันก่อนนะครับและเอลสูงนะครับเหมือนจะเลงแต่ซานต้าครับแต่มีประเด็นกันที่เลนนะครับซานต้ามาช่วยเอา buff ปาคืนแล้วบินเข้าไปครับแต่เหมือนจะบินเลยนิดนึงครับทำให้เทนรอดกลับไปได้ครับจังหวะนี้ฮะและเสียบ้านแบบอาโดน creep ตีครับไม่ได้ไปเคลียร์ creep นะฮะ แต่ไม่ต้องบอกว่าพลาดกันแล้วเกินฮะต้นไม้กับซานต้าเราจะไหวหรือไม่ครับต้นไม้มีประเด็นที่ป่าแล้วครับตอนนี้ดวลกันหนักเหลือเกินฮะแต่ซานต้าไปไหนไม่ได้เลยครับและจังหวะนี้ครับโอ้โหโดนเลงยิงพันห้าครับจังหวะนี้เจ็บเหลือเกินครับแต่สู้มันยิงแต่ซานต้าเพียงคนเดียวซานต้าไม่ไหวแล้วครับจังหวะนี้บินเช็คปุ๊บครับครับเจอศัตรูสองคนแล้วเอเอสกระโดดลงไปก่อนครับแต่ซานต้าบินเก็บเทนครับแต่ damage เขาเออไม่พอครับแม่จังหวะนี้จะทำยังไงครับต้องเคลียร์คลิปกันไปก่อนฮะแต่ต้นไม้ของเราครับยังคงไล่กระทืบอยู่นะครับต้นไม้ป่าเราเดือดเหลือเกินครับปรบสายตีไปได้หนึ่งครับเก็บมาสู่ไปได้ครับต้องตัดภาพมาที่ต้นไม้ของเราครับตอนนี้ต้นไม้เราเดือดแล้วครับต้นไม้ปอเขาข้างแล้วเก็บไปได้อีกสอง kill เป็น double kill ครับเดือดเหลือเกินครับซานต้าเราตามเลยไม่ได้เลยครับซานต้าต้นไม้เราโชว์แล้วตบไปเก็บเอสถึงสาม kill ฮะแหมเกมจะบอกว่าต้นไม้แบกเหลือเกินเมื่อได้เปรียบก็มา objective กันไปก่อนนะครับตีมังกรตัวนี้ครับไม่รู้ว่าจะเรียกมังกรอะไรครับซานต้าไปบินเก็บมังกรไปไปครับส่วนต้นไม้เราตีป้อมไปนะครับใส่กันประเด็นเข้าไปครับแล้วตอนนี้ได้มังกรเป็นที่เรียบร้อยนะตอนนี้ต้นไม้กำลังบวกกับศัตรูครับซานต้ากำลัง burn เวอร์ด้วยความเร็วสูงไปแล้วชั่วโมงครับแล้วมีประเด็นกันเกิดขึ้นหรือไม่ครับศัตรูมีสามคนแล้วกด skill ของอ่ามังกรไปก่อนครับแล้วเทมพยายามจะเอาซานต้าครับแต่จังหวะนี้ต้นไม้เข้าไปเก็บงานเก็บไอ้พิทเบก้าตัวลุมไปได้ครับแล้วก็โรบใส่แล้วซานต้าจะเบนครับขออนุญาตบินเก็บเทนไปได้ครับตอนนี้เหลือแค่คิกซี่คนเหลือคิกซี่คนเดียวเท่านั้นครับพิกกิ้งกบผมแล้วครับแต่ไม่สนใจขออนุญาตตีบ้านตีโชคกันก่อนตอนนี้ขออนุญาตจบบ้านเลยหรือเปล่าครับและตีบ้านไปตอนนี้ต้นไม้โดนป้อมมีแต่ไม่สนใจคนจริงเข้าบ้านและใส่บ้านใส่ช่องใส่ไปทุกขบวนท่าและเรียบร้อยครับบ้านแห่แต่ขบวนครับและเป็นอีกครั้งของ อ่าสุภาพบุรุษซอยหนึ่งที่ชนะเพชรเป็นหนึ่งก้าไปได้นะครับถึงแม้เขาจะมีแค่สองคนตึงจริงๆฮะชายคนนี้ฮะและนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะผมและฝากไปถึงพิทแมนก้าด้วยนะครับต่อให้มีสักสิบพิทแมนก้าก็เอาผมไม่ลงหรอกครับ <laughs> โอเคครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังจนถึงตอนนี้นะครับเจอกันใหม่เมื่อเกิดต้องการครับ